โจทย์ปัญหาระคน บวก ลบ คูณ หาร สวัสดีเด็กๆ วันนี้ครูมีข่าวดีสำหรับนักเรียนจิตอาสามาบอก เป็นโครงการพับหัวใจกระดาษให้กำลังใจผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ว้าว ดีจังเลยครับ หนูสนใจเข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มพับหัวใจกันได้เลยนะ เรามีเวลา1 เดือน ครูจะร่วมพับหัวใจกับเด็กๆด้วย
เรามาแข่งกันดีกว่า ใครจะได้เยอะกว่ากัน เราจะพับให้ได้เยอะๆเลย
1 เดือนผ่านไป สวัสดีเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างกับการพับหัวใจ
หนูพับได้เยอะเลยค่ะ ผมพับได้เยอะมากกว่าครับ
ครูพับวันละ5ดวงทั้งหมด 30 วัน
ครูพับได้กี่ดวงนะ อ๋อ รู้แล้วค่ะ แหม ครูหลอกให้พวกเราคิดเลขอีกแล้ว
<laughs> แล้วนักเรียนตอบได้ไหมล่ะว่ารวมกันได้กี่ดวง
หัวใจกระดาษของหนูมากกว่าครูถึง2เท่าเลยค่ะ ผมพับได้น้อยกว่าครู50ดวงครับ หนูขอวาดไดอะแกรมก่อนนะคะ 1 เดือนมี30วัน ครูนกฮูกพับได้วันละ5ดวง โฮโฮพับได้น้อยกว่าครู50ดวง ฮาฮ่าพับได้มากกว่าครู1เท่า
แล้วหาคำตอบ
แบบนี้เรียกโจทย์ปัญหาระคนใช่ไหมครับ ผมขอเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ
ถูกต้องเก่งมาก อย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ปีกกาด้วยนะ
ครูนกฮูก30คูณ5โฮโฮในวงเล็บ30คูณ5ลบ50 55ในวงเล็บ30คูณ5คูณ2รวมกันก็ต้องครูนกฮูกโฮโฮฮ่าฮ่าถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง เยี่ยมสุดๆเลย
เรามาช่วยกันคำนวณนะคะ30คูณ5เท่ากับ150เป็นของคุณครูค่ะ150ลบ50เท่ากับ100เป็นของผมเองครับ150คูณ2เท่ากับ300เป็นของหนูค่ะ ดังนั้น 3 คนรวมกันหัวใจ 550 ดวง 150 บวก 100 บวก 300 เท่ากับ 550
เก่งมาก ครูดีใจและขอบใจแทนผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วย ครูจะรีบจัดส่งไปเลยนะ